นี่ครับพี่น้อง
อ่าสวัสดีครับ
นี่ อ่าถ่ายรูปด้วยเลยข้างเหนือสุด อืมโอเคครับพี่น้องมากินซอยจุ๊สามสิบจีบนะครับเราก็จะมีรากใบบัวบกนะครับรากอ่ารากใบบัวบกประเทศไทยมีแบบมีแบบนี้ป่ะครับเนี่ย รากใหญ่มากแล้วก็มันจะบานมากแล้วก็เป็นยาด้วยนะครับ อืม กินกับซอยจุสุดยอดนะฮะ อืมมันยืดไปห้ามแล้วเคียงมาก อืม อืมกินได้ไหมถ้ากินน้ำซอยแหละ ซอยจุ อืม
เขาเนี่ย
เอากองสุดของพุ่นอีดอนแอนดู อย่าไปให้ฉัน อืมแล้วอะ มองไม่เห็นน้ำจิ้มนะ มาครับ อืม อืมอืม นุ่มอีกแล้ว ลืมให้เช่าที่ เดี๋ยวเข้าร้านแล้วลืมเลย เจ้าที่เจ้าทาง ค่ะกินน้ำกันค่ะปังๆรวยๆนะครับ อืม อร่อยเป็นทุ่งนา เจ้างานช่วยมา อืม อืมเนี่ย มันเดียวบุเดียมันไม่มีตับนะครับ อืม ชอบ
หักป้องป้อง หักมันมา
อืม รากใบบัวบก เขาบอกว่า ไม่ต้องไม่ต้องปลูกนะครับ หากินได้ ทำได้ทำอะไรนะ
อาจินไอมอนของ
หืม
อาจินไอมอนหามา
เหรอ
อืม
อืม เขาเขียนว่าเขาไม่ไม่แบ่งเขาอ่ะ ไม่กินอ่ะอืม
ยังเหรอ ยังเหรอ
อืม
อืม
อืม แบ่งด่วนทั้งกว้างมันวะเนี่ย เมื่อปอนเมื่อกินก็ขึ้น ผมกินทั้งหมดหรอ อืมก็ข้าเมื่อเมื่อ มันก็ข้าไปว่าเขียนมั่งนะ อืมร่มดีมากเลยครับพี่น้อง
มันต้องดูข้างในไกลอย่างที่ไทยอ่ะนะ
นะ
อีกที่จุดมากเลยนะ อันนี้ค่ะมัน
หวาน อร่อย อันนี้ก็เคยกินแล้ว
อืม
อืม อืม
ยังนะ
หมักลั่นหมักยังหมักลั่น
อ๋อเออ
อืมเนี่ย ใส่โลกกันฮะ หมักลันแล้วก็ติดกับมันด้วย อันนี้ปลาทั้งหมดนั้น อร่อยอ่ะ
หวานเนื้อพาที่ไหนอร่อย
เออเงิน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 นะ
<coughs>
เอาชากินก็ได้อ่ะ
นั่นนี่อ่ะ
เดี๋ยวที่เหลือเหลือไปย่างให้ลื่นกินมั่ง อืม งานไม่หรอกจ้าอ่ะ จะเป็นเนื้อรีบเพิ่มกินได้หรอก ทุกวัน มาไง
อืมปลาดัง
มาบัตรครับบ้างไงกันมา มาไง มาดีครับนะ
สวัสดีครับ
หันหน้าเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับเซนง
เอาหมักจอกเนี่ยกินนะ
ฮะนอนนี่ครับสวัสดีครับ
เออเนี่ยเนี่ยเอาส้มส้มส้ม อืม
ตัวมีค่ะ
คนละสองลูก อ่าสองลูกเลย อืมเดี๋ยวเลี้ยงเมย์พ้องกำเฮากันทั้งหมด กำกับกันละ กินหมักจอกอะกินแหละถ้ากินอ่ะ
อะไรอะไรไปกับเรื่องนี้เพื่อเลยอะไรไปตกไหม
ห้องอะไรเนี่ยกันกินทั้งคืน
เฮ้ยยังมา ยัง
เยอะ เยอะ ว่าเขาจะมีทุกคน มีไม่เห็นปลาก่อน มีเพียงมีกอง
อืม
อันนี้ก็เฮ้ยน่าเขาพูดมาเป็นนะ เราเรียกว่าทางฝั่งลุงหน่ำกันน่ะ น้อย ถ้าว่าทับขั้วแล้วมันอยู่ตรงนั้นพูด นะ อืม ฮ่าฮ่า
เดี๋ยวหามาหาปลาหน่อยกะ
ฟังนะ
ก็เดี๋ยวหามาหาปลาเนี่ย
อืม
ถ้าทางทางฝั่งลุงหน่ำเนี่ย ถ้าทางฝั่งฝั่งเขาช่วยแล้วมั้ย ที่ทางบอลเขาช่วยแล้วเหรอ แล้วมันตามบอลดีแบบนี้
อืม
ฉันบอกว่าน้องตัวอยู่ต้องใจบุญ เนาะ ตัวน้องปัก
อืม
ปักใจนั่นทำ
อร่อย
ปักมา เป็นหลวงเลยนะ ฉันที่ปูนังปลาทะเล
อร่อยมาก
อร่อยฮะ โอเคครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิป สามสิบจิบนะครับวันนี้มนก็จะเอาไปให้น้องเดือนเขาย่างกินนะครับผู้เหลืออะไรมาสามชิ้น สุดยอดครับอร่อยมากๆน้ำจิ้มแห้งเลย ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนซิวก็ใต้หลังแดนด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ที่รับชม
ขอบคุณที่รับชม
มิลาไว้นะไว้เนี่ยเอาปลายมือให้เขาสมุกนี่ก็พอให้หัดคุณนังก็พออย่างเฮ็ดแหนมได้เลย <laughs> ไม่ไม่อ่าโอเคกดเลย